สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
โอ้ยฝ่า
ตั้งแต่อดีตชาติแล้วเนี่ยอีสานมันเป็นดินแดนอันแลนแคน
คำมาเด้อมาฟัง
ไม่ใช่ว่าเราคิดไม่ได้ เราไม่มีโอกาส สิ่งที่เราขาดคือโอกาส
ทุกความมันทิ้งไปอย่าสนใจไม่ต้อง
ผมกับทีมงานกำลังจะจัดงานที่ชื่อว่า The Secret Sauce Business Weekend อีสาน 2025 ครั้งนี้มีเวลาเยอะกว่า แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันใช้คำว่าถึงแก่นมากขึ้นนะครับ คือผมพูดกับหลาย partner ที่ผมมาเจอเนี่ย ผมไม่อยากทำงานแบบ The Standard มาแล้วก็เปิดแล้วก็ไปอ่ะ แต่ผมอยากทำให้มันเหมือนเราจัดงานร่วมกันเป็น Co-host Co-create ร่วมกัน การจะทำแบบนั้นได้ก็มีวิธีการเดียวเลย ก็คือผมต้องมาคุยกับพวกเขา
เราไม่เชื่อว่าความแร้นแค้นความยากจนมันเป็นของคนอีสานนะ
คุยกับทุกๆ partner ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อจะได้รู้ว่าเขาอยากได้อะไรกันแน่ในภูมิภาคนี้ หรือว่าปัญหาอุปสรรคของภูมิภาคนี้ที่เราพอที่จะทำได้มันคืออะไร
3 ปีนี้เทศกาลเราอยากจะเปลี่ยน branding อีสานนะฮะให้มันเป็นภูมิภาคที่รุ่มรวยด้วยโอกาส
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องวัดโออีสานโซอิเล็กโทรมาแล้วฉันเธอก็คงสนุก
หลายคนก็จะสงสัยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าทำไมพี่เคนมาอีสาน
ครับ
แล้วก็พอผ่านปีที่แล้วไปก็ยังมาจัดครั้งที่สองอีกทำไมถึงมาครับเห็นโอกาสอะไร
ทำไมถึงมานะมี2เหตุผลครับ เหตุผลแรกตรงไปตรงมานะผมไม่โลกสวยก็มาขยายธุรกิจของเรานั่นแหละคือ Standard ก็ต้องการที่จะขยายธุรกิจ แต่ว่าเหตุผลแรกเนี่ยกลายเป็นว่ามันเบาบางลงไปมากเลยเมื่อผมจัดงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มางานปีนี้ มันมาสู่เหตุผลที่2มากกว่า คือผมเห็น potential ของคนอีสานมากๆเลย partner ที่เรามาเจอเนี่ย Isan Insight ก็เป็นหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ หน่วยงานนี้เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่ทำวิจัยเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น macro economy นะครับจนไปถึงระดับที่เป็นแล้วแต่ sector เรื่องหมอลำเขาก็ทำ EV ที่นี่เขาก็ทำนะครับ เสร็จแล้วจาก Isan Insight เนี่ยผมก็เดินทางไป CEA Creative Economy Agency ซึ่งนี้เป็นหน่วยงานจากส่วนกลางอยู่แล้ว ก็ที่นี่มี Hub นะครับ TCDC ขอนแก่นทำเรื่องอะไรก็ทำเรื่องเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ เราก็จะร่วมงานกับเขาในการทำเรื่องของตัว Isan Creative Festival ที่ผมมาจัดคู่ขนานกันไปเลยนะครับ
สิพาแต่นำรถแห่ เงาเงาเงามาห้องทำนองอีสาน
เขาทำเป็น 200,000 กว่าคนอยู่แล้ว คนมา on-site
มาเด้อมามาฟ้อนทำนองลำซิ่ง
แล้วก็โอ้งานเขาม่วนคักจริงคือม่วนแบบสุดๆเลยอะมีดนตรีอาหาร
สำหรับปีนี้เรามาในธีม อะไร
อีสาน so proud อีสาน so proud
โอ
ทำไมไม่ใส่เสียงเหมือน้ ทำไมใส่เสียงเหมือนที่เราประชุมกันเอง
มุมนั้นก็เกิดขึ้นแน่นอนเราก็จะเป็นหนึ่งใน side event ของเขาด้วยหลังจากนั้นจาก TCDC ขอนแก่นเนี่ยแล้วก็ไปเจอ YEC นะครับก็เป็น Young Entrepreneur ของหอการค้านะครับก็ตกใจนิดนึงเพราะว่ามากันเยอะมากเลยคืออาจจะเล่าใน context บริบทสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะ สำหรับผมเนี่ยใครเป็นคนขับเคลื่อนเมือง คือเอกชน แล้วใครที่เป็นเอกชนที่เลือดใหม่เป็นมดงานวันนี้คือ YEC สวัสดีครับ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  สบายดีครับ
สบายดีพี่
โอ้โหสวัสดีครับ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  โอ้โหมาเยอะมากเลย
ชวนประมาณ10 กว่าจังหวัดครับพี่
โอ้ขอบคุณมากครับที่มา
จังหวัดอะไรนะครับกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์หนองคายมหาสารคามครับ ขอนแก่น
น่าจะเกิดการ collab กันหลายมุมมองมากตั้งแต่ collab ในเชิงของเขามาร่วมงานอยู่ใน exhibition เอาของดีของภูมิภาคนี้มาโชว์กันให้คนส่วนกลางได้เปิดกะลานะผมใช้คำว่าเปิดกะลาเพราะเราอยู่แต่ในกรุงเทพ มาอยู่ในภาคกลางบางทีเราไม่เห็นจริงๆเนี่ยว่ามีของดีที่เราอาจจะมาลงทุนร่วมกัน ส่งออกนอกได้แบบนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงเราก็จะมีการ collab เรื่องของ influencer ก็คือ content creator วันนี้คือกระบอกเสียงสำคัญ Standard ทำคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้มีดาว TikTok อยู่ในอีสานเนี่ยคนตามหลักล้านนี่เป็น 10-20 รายนะฮะใช่ไหมเก่งๆเต็มไปหมด ก็อยากจะมา collab กันแล้วก็ทำให้เรื่องนี้มันกระจายสู่วงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่ามันมีงานวิจัยดีๆเยอะจากส่วนกลางอยู่แล้วแต่ว่าคนที่เข้าใจ local context เวลาเราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยจะวางนโยบายไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือนโยบายการค้า หรือทำ เรื่องวัฒนธรรมเนี่ย ถ้าเราทำโดยไม่มีงานวิจัยมันก็เหมือนคนตาบอดนะครับมันไม่รู้ไงว่าเราจะไปทางไหนเราไม่มีรูทเราไม่มีงานวิจัย support เพราะฉะนั้นงานวิจัยมันเป็นเหมือนไฟฉายที่ช่วยส่องให้เห็นว่าเราควรจะไปทางไหนเป็นแผนที่ ซึ่ง Isan Insight ก็ให้ความรู้กับเราดีมากอาจารย์จิ๋วอาจารย์เก่งแล้วก็น้องๆหลายคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเคน
ขอบคุณมากรบกวนวันหยุดเลยนะครับขออภัยด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับยินดียิ่งอยากเจออยู่แล้ว
มาพื้นที่นี้ก่อนเพราะว่าเห็น entrepreneurial spirit ในพื้นที่นี้แรงสุดเลยในมุมมองผมนะแรงมากคนขอนแก่นเพราะว่าจะมีคนเข้าหาผมตลอดตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพ ทีนี้ก็เลยอยากทราบโจทย์เผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นน้องๆอาจจะช่วยก็ได้นะครับแบบโจทย์ของคนที่นี่คืออะไรเช่นอยากได้เทคโนโลยีอยากได้เรื่องสิ่งแวดล้อม หรือเรามี World Bank มาคุณเมลิดากูดเลยเป็น Country Director เลยเขาก็จะมาเพราะเขาอยากพูดเรื่องเมืองรองเราก็ไป pitch ไอเดียจนเขามาได้ อยากจะมีโจทย์อะไรในภูมิภาคอีสานที่อยากพูดเป็นพิเศษเพื่อทำให้เป็นเหมือนกับ Game Changer ครับ Key Success Factor ให้คนอีสานนั้นมีความเป็นผู้ประกอบการที่เติบโตขึ้น
ก็คือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปอีสานครับพูดถึงอีสานเนี่ยยังไงก็ต้องเกษตรอยู่แล้ว เพราะรากเหง้ามันเป็นทั้งข้าวข้าวมันยาง หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ผลผลิตใหม่ๆ
ดี อีสานเราปลูกข้าวเยอะเนาะ
ครับ
และไอ้ตัวข้าวที่เป็นข้าวลืมผัวก็ดีข้าวหอมนิลหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันเอามาทำเบียร์เขาก็จะมีโชจูมีสาเกมี
เครื่องดื่มให้พี่เขาหน่อยแล้ว
ฮะฮะฮะ
อะไรแล้วเราจะหลากหลายมากเลยนะแต่ละตำบลจะมีข้าวไม่รู้กี่อย่างที่มันจะมาทำเป็นข้าวกล้องงอกที่เรียกว่ามอลต์เนี่ยนะคะเมื่อไหร่เป็นมอลต์มันก็เป็นเบียร์ได้แค่นั้นเองมีคนมขอคนหนึ่งตอนนี้อยู่แถวนู้นนะคะเขา
อืม
inner กับการทำเบียร์จนกระทั่งเขาปลูกมอลต์ปลูก hop เองละ
โอ้สุดยอด
ปลูก hop เองนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วเขาเป็นมือ brewer ที่ทำเบียร์ได้อร่อยมากมาก
อันที่สองก็คือสิ่งที่ทุกคนพอทราบอยู่แล้วนะครับศักยภาพของอีสานในหลายๆมุม ทั้งในแง่ของ location ที่ติดเนาะเรื่องของลาว กัมพูชาตอนใต้นะครับรวมไปถึงเวียดนามด้วยแล้วก็จริงเชื่อมสู่จีนก็ได้ด้วยเนี่ยมองดีๆเนี่ยการค้าชายแดนหรือว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ มีพลังมากหนองคายมุกดาหารทุกคนก็พูดกับผมหมดว่าคนลาวก็ข้ามเข้ามาเนาะ ด้วย location มันดีอยู่แล้วแล้วก็ภาครัฐก็พยายามจะสร้างไอ้ตัวโลจิสติกตรงนี้เพิ่มเติมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น dry port ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟรางคู่รวมถึงรถไฟความเร็วสูงที่อยากจะสร้างเพิ่มเติมตรงนี้ หรือว่าอีกอันนึงก็คือ ทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับ วัฒนธรรมที่แข็งแรง มนแคนแก่นคูน ระเบียบวาทศิลป์นักร้อง ดนตรีศิลปะ มันอยู่ที่นี่หมดเลยคือ ความม่วนด้วยอาหารด้วยวัฒนธรรมทั้งปลาร้าหมอลำ มันอยู่ที่นี่หมดอยู่แล้ว แล้วก็มีวัฒนธรรมที่แข็งมากไทบ้านอย่างเงี้ยทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับหนังที่เขาทำหลักเกือบแตะพันล้านอย่างเงี้ย มันก็เป็นหนังที่ว่าวอีสานนะ เพราะฉะนั้นมัน ข้นคลักอ่ะมันเยอะมากอยู่ในนี้ ยังไม่นับอื่นๆที่ก็เป็น infrastructure ที่ผมว่าแข็งแรงมากยกตัวอย่างเช่นเรื่องการศึกษาหรือเรื่องของการแพทย์นะครับก็คือโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยคือถ้าลองเชื่อมต่อจุดดูดีๆ คน แรงงานการศึกษา วัฒนธรรมทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่ในดินธรรมชาติมันมี Potential อยู่ในนี้อยู่เต็มไปหมดเลย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากมาเพราะผมรู้สึกว่า ทุกคนจะพูดคล้ายๆกันว่าเรามีของดี เราขาดแค่โอกาสจริงๆในสิ่งที่พูดมาทั้งหมด พระโครุ่นหนึ่งเหมือนกันใช่
ดีค่ะ
อันนี้คุณนัทนะครับน่าจะเคยเจอแล้วผู้ช่วยผม
เจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
นี่ก็เป็นคำถามมากมายอยู่ในช่วงนี้เนาะนะฮะในห่วงเวลานี้ มันเป็นช่วงที่ มี คำถามมีโอกาสมีความท้าทายหลายๆอย่างเกิดขึ้นในภาคอีสาน
ครับ
ทุเรียนใดๆก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ relate กับเกษตรหมดแต่ปัญหามันก็หนีไม่พ้นว่าเอ๊ะ ecosystem ทำให้เขาเพิ่มมูลค่าทำให้กลายเป็นพรีเมียม
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ไม่รู้มันติดอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นแต่มันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่
โดยประเด็นมันก็เริ่มมาจากผู้ตั้งคำถามนะครับเขาก็สังเกตว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่ค่อยนิยมมาทางภาคอีสานของประเทศไทยเลยทั้งที่ก็มีเรื่องราวมีวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่หลากหลายมากกว่าภาคอื่นๆซะด้วยซ้ำนะครับถ้ามองดีๆ
ก็เป็นคำถามที่พวกเราก็ตั้งคำถามกับงานนี้ที่พวกเราจะทำ ด้วยกันเหมือนกันก็เลยออกมาเป็นโจทย์เรื่องของอีสานโชว์พาว เราจะโชว์โอกาสให้เห็นของภาคอีสานแล้วอีกอันนึงอยากจะโชว์ศักยภาพของพื้นที่
อืม อืม
คือพื้นที่อีสานนี่แหละ
อืม
ลองมา เที่ยวไหม
อืม
ลองมาทำงานไหม ลองมาลงทุนไหมหรือสุดท้ายลองย้ายมาอยู่ไหม
อืม
มันเป็นไปได้ไหม
อืม
นะฮะหรือ ลองกลับมาบ้านไหม
อืม
บางคนก็อยากกลับบ้านนะแต่เขายังมองไม่เห็นโอกาส
ผมว่าโจทย์แล้วกันในสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็คิดว่างาน Secret Sauce ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันตรงนี้แล้วกันเอาภาพใหญ่ก่อนผมว่าโจทย์สำคัญที่สุดคือต้องกระตุ้นให้ demand มันเกิดขึ้นให้ได้ในภูมิภาคนี้ ภูมิภาคนี้กำลังซื้ออ่อนแรงนะครับก็อย่างที่บอกคนกำลังซื้อมันมีไม่เยอะ มันไม่เหมือนภูมิภาคอื่นยกตัวอย่างเช่น2จังหวัดเชียงใหม่ภูเก็ต ถามว่า demand มาจากไหนนักท่องเที่ยวล้วนๆปีละหลายล้านคนแต่ภูมิภาคนี้มันน้อยมากเลยนักท่องเที่ยวน้อยมากมองมุมนึงก็อาจจะดีนะครับก็แข็งแรงเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่งเนาะ แต่มองอีกมุมนึงก็เป็นโอกาสที่เราจะผลักดันตรงนี้ได้มากขึ้นถามว่า demand มาจากไหนมนุษย์ก็มีอยู่เรื่องเดียวครับ mobility ครับการเคลื่อนย้ายต้องมาให้มันเกิด
สายการบินที่วิ่งบินตรงจากขอนแก่นกรุงเทพอยู่แล้วขอนแก่นสุวรรณภูมิขอนแก่นเชียงใหม่เมื่อก่อนมีขอนแก่นหาดใหญ่และขอนแก่นภูเก็ต
อ๋อ
แต่ตอนนี้ขอนแก่นหาดใหญ่และภูเก็ตหายไป
อ๋อเหรอครับ
ไม่มีแล้วแสดงว่าไม่มี demand
อ๋อ
ก็คือ traffic ไม่มากพอในการที่จะดึงคนแต่เชียงใหม่ยังมีอยู่กรุงเทพมีแน่นอนอยู่แล้วในแง่ของวันหนึ่งบินตลอดทั้งวันเฮ้ยแสดงว่า จริงๆเนี่ยไม่ได้ว่าสายการบินเขาอยากจะดึงออกเพราะในเมื่อถ้ามันมีคนเขายังไงเขาต้องยังอยู่อยู่แล้วแสดงว่ามันอาจจะต้องพยายามเติมอะไรบางอย่างที่ในแง่ของ
ใช่
traffic จากคนทางใต้ขึ้นมาแล้วเขามาทำอะไร แล้วเขามาทำอะไรเพิ่มเติมได้บางอย่างคือหมายถึงว่า connect กันไม่ได้มาแค่ขอนแก่นปุ๊บสามารถไปจังหวัดนั้นนั่นไปลาวได้ด้วยไปนู่นไปนี่ได้ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
เข้าใจ
ซึ่งมันอาจจะต้องมา connect ใช่มันต้อง
ทำให้มันเป็นหับให้ได้
connect กันแบบไร้รอยต่อให้ได้อะในแง่ของอีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เห็นภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเพราะมาท่องเที่ยวมาหาโอกาสมาเพราะมาลงทุน มันต้องมีจุดทำให้เขามาให้ได้นะครับซึ่งในอีสานเขาก็มองว่าต้องเป็น man-made นะหรือแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ทำให้ดีขึ้นได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นมันมีหลายช่องทางผมอาจจะไม่พูดละเอียดแต่ว่า มันมีอะไรให้ discover ให้ค้นหาอีกเยอะมากอันที่สองที่ผมว่าเป็นโจทย์แล้วก็อยากจะมาชวนคิดดังๆร่วมกันเลย แล้วผมคิดว่ามันมีโอกาสเยอะมากจริงๆในตรงนี้ก็คือการยกระดับสินทรัพย์
เราจะโชว์โอกาสให้เห็นของภาคอีสาน โอกาสที่เราจะโชว์อยากจะโชว์นั้นมี2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือโชว์โอกาสจากอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เราโฟกัสอยู่3อุตสาหกรรมคืออุตสาหกรรม entertainment
ครับ
อุตสาหกรรม gastronomy และอุตสาหกรรมที่เป็นงาน craft งานออกแบบ
ครับ และผมอยากให้มองว่าสินทรัพย์นี้เป็นสินทรัพย์ของทุกคนด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างเอาง่ายที่สุดแค่ ผ้า เราได้ยินเรื่องผ้าไหมกันมาโอ้โหผมว่าเป็นหลายสิบปีใช่ไหมครับ ผ้าไหมผมถามทุกคนมีใคร มีในตู้เสื้อผ้าบ้างครับ มีใครใส่ปีหนึ่งเกิน1ครั้งบ้างครับ ผมว่าน้อยนะครับแต่เราลองเทียบชุดยูกาตะของญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งชุดฮันบกของเกาหลี หรือแม้กระทั่งผมไปเวียดนามหรือว่าลาวเขาก็ใส่กันเป็นเรื่องปกติ ผมว่าโจทย์สำคัญวันนี้คือทำยังไงให้สินทรัพย์ที่มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าอาหารทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดเกษตร wellness ให้มันเข้าไปอยู่ใน global context บริบทของโลกให้มันไปอยู่ใน ordinary คือชีวิตประจำวันในภาษาที่มันเป็นภาษาที่ร่วมสมัย ซึ่งมันไม่ใช่แค่การใส่กางเกงช้างแล้วจบแน่นอนแต่มันเป็นการที่คุณต้องเข้าใจ บริบทของโลกและบริบทของคนร่วมสมัยตรงนี้ให้ได้ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า Creative Economy ผมว่าวันนี้โจทย์เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วว่า wellness well-being วัฒนธรรมมีอยู่เยอะ asset อยู่เยอะอาหารอยู่เยอะ โจทย์คือเรื่องนี้ครับจะเทิร์นไอ้สิ่งที่มันมี ให้มันกลายเป็น opportunity ได้อย่างไรและเป็น opportunity ที่กระจายไปถึงทุกคน เพราะฉะนั้นมันเป็นห้องเครื่องของประเทศไทยเอาจริงๆแล้วนะครับอีสานเนี่ยแต่มันดันเป็นห้องเครื่องที่กำลังมันอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆของดีอยู่ที่นี่มันมีอะไรบ้างหรอ คนครับคนที่นี่ โคตรม่วน แบบม่วนคักๆอ่ะคือสนุกเต็มไปด้วยพลัง มีจิตวิญญาณ แห่งความเป็นผู้ประกอบการสูงมาก คนที่นี่สู้มากอึดถึกทน อัธยาศัยดีมากน่ารักมาก
คือพี่วิเป็นคนพูดเนาะเป็นคนพูดถึง YEC ในงาน APEC ค่ะ ซึ่งเป็นการที่หอการค้าไทยเอากลุ่ม YEC เข้าไปเป็น volunteer นี่แหละ ด้วยที่เราอ่ะ voluntary ไปนะเราเต็มใจมากที่จะไป เพราะว่า 1 เราได้ไปเรียนรู้งาน 2 คือเราได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ หลังจากนั้นมาคือ YEC เริ่มมีบทบาทมากขึ้น ซึ่งจริงๆไอ้บอกว่าเราเป็น free source ค่ะเป็น free labor ให้ทาง The Standard เลยคือใช้งานเราได้ ซึ่งในทางกลับกันคือเราได้ experience ซึ่งอันนั้นไอ้ว่ามันมีค่ามากกว่าเงินมากๆ เราไอเชื่อว่าทุกๆคนทุกๆจังหวัดอยากจะไป ค่ะอาจจะมีขั้นตอนการ criteria ในการเลือกคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกๆจังหวัดอะค่ะเขาเป็น organize
ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆคนอีสานเนี่ยเราไม่ได้มีทะเลภูเขาคือเราไม่ได้มีทรัพยากรแบบนั้นเอาตรงๆนะครับแต่สิ่งที่เรามีเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุนมนุษย์เพราะคนอีสานเนี่ย คนเนี่ยเป็นคนที่เก่งอึดถึกทน เอาตรงต้องยอมรับว่าคนอีสานเพราะว่า ตั้งแต่อดีตชาติแล้วเนี่ยอีสานมันเป็นดินแดนอันแร้นแค้นเพราะว่ามันเป็นดินแดนที่ยากจนแต่ด้วยความที่แร้นแค้นตัวนี้แหละมันเลยทำให้คนเราต้องดิ้นรน
วันนี้คุณลง infrastructure ลงมาตัดถนน4เลน สองข้างทางเป็นที่สปก.ตรงนี้เป็นโรงเรียนตรงนี้เป็นมหาลัยตรงนี้เป็นวิทยาลัย ผมแค่อยากเปิดร้านกาแฟคาเฟ่เพื่อขายให้นักศึกษา ไม่ได้ผิดจุดประสงค์แล้วคุณเนี่ยใช้จุดประสงค์ของที่ดินเนี่ยกักขังความจน คือคุณกำหนดจุดประสงค์ที่แล้วว่าคุณต้องใช้ที่ดินเพื่อใช้ในการทำเกษตรเท่านั้น คุณจะบ้าเหรอที่4เลนมีคนถ้าเป็นกรุงเทพป่านนี้เนี่ยนายทุนแปลงไอ้ก้อนเนี้ยไปเป็นอย่างอื่นแล้วเพื่อให้ที่มันสามารถทำเงินได้ developer เปลี่ยนที่สร้างมูลค่าได้แล้วไม่ใช่ว่าเราคิดไม่ได้เราไม่มีโอกาสสิ่งที่เราขาดคือโอกาส กฎหมายนี่ตัวแรกเลย
คือเวลาเจอใครที่เป็นคนอีสานทุกคนจะเปิดประตูต้อนรับบ้านแล้วก็บอกว่าให้มาจัดที่นี่เถอะ เขามีของดีที่อยากจะเล่าให้ฟัง เขาอยากจะพูด เขาขาดแค่โอกาส มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันตบมือสองข้างตลอดเวลากับคนอีสาน
ณวันนี้กับเมื่อ 20 ปีที่แล้วภาพมันต่างเราไม่ใช่พื้นที่แร้นแค้นซึ่งมันอาจจะยังมีบ้างแต่ว่าในเชิงว่าการทำธุรกิจหรือในเชิงว่าการทำประกอบกิจการการเป็น entrepreneur มันเปลี่ยนละและ mindset คนภาคอีสานก็เปลี่ยนตอนนี้ภาคอีสานคือพร้อมที่จะเดินสู่เวทีโลกได้อย่างภาคภูมิใจว่าเนี่ยฉันเป็นคนอีสานและวันนี้ฉันมาอยู่เวทีโลกได้ไม่อายใครแน่นอน
รู้สึกว่าอีสานเหมือนเป็น บ้านใหม่ ที่เรารู้สึกว่าใช้คำว่าบ้านเพราะว่ารู้สึกว่า culture ของคนอีสานเป็นคนอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยหลายๆอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรศิลปะวัฒนธรรม ภูมิประเทศก็เอื้อเราเลยรู้สึกว่าคนต่างถิ่นต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยรู้สึกว่าอีสานเป็นเหมือนอีก เป็นบ้านที่เขาสามารถเข้ามาอาศัยอยู่ได้แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะต้อนรับ
อย่างน้อยๆสิ่งที่ The Secret Sauce ทำได้ที่ผมเห็นก็คือผมสามารถเอาความรู้ มาให้ได้ 2ก็สิ่งที่ผมเอามาให้ได้ ผมเอาคนมาให้ได้ งั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ก็เรียนเชิญจริงๆนะครับ คุณอาจจะเจอธุรกิจใหม่ที่คุณหาไม่เจอเลยในกรุงเทพก็ได้ แล้วมันกลายเป็นว่ามันส่งออกนอก global ได้หรือกระตุ้น demand ใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ ผมว่างานของเราเนี่ยความตั้งใจคือเรื่องนี้เลยครับเพราะฉะนั้นผมถึงเรียกว่าผมใช้คำว่า global อีสาน Business Weekend ผมใช้คำว่า Weekend เพราะว่ามันจะได้สนุกมันจะได้ม่วนมันจะได้ไม่ซีเรียส ทำให้เกิด networking กัน อันนี้แหละเป็นความตั้งใจแล้วผมเชื่อว่างานนี้อาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เกิดความร่วมมือตรงนี้ ที่เหลือผมไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยเนี่ย Standard เองหนึ่งในผู้ประกอบการเหมือนกันครับผมก็เป็นผู้ประกอบการ ผมก็มองเห็นโอกาสตรงนี้เหมือนกันนะโลกมัน localize มากขึ้นโลกมันเห็นของดีที่มัน authentic มากขึ้น original มากขึ้นเนี่ย
เราไม่เชื่อว่าความแร้นแค้นความยากจนมันเป็นของคนอีสานก้าวข้ามกันเถอะ
ครับ
เราคิดว่า3 ปีนี้เทศกาลเราอยากจะ เปลี่ยน branding อีสาน นะฮะให้มันเป็นภูมิภาคที่รุ่มรวยด้วยโอกาส
ผมว่าแค่คุณได้มาสัมผัสประสบการณ์มันคือแรงบันดาลใจที่คุณจะเอากลับไปทำอะไรสักหลายอย่าง และเรื่องนี้ดูในจอมันไม่ได้กลิ่นมันไม่ได้ เหงื่อมันไม่ออก อากาศมันไม่มี มันต้องมา ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับพูดมาสักขนาดนี้อยากให้มาเจอกันจริงๆเพราะว่าอันนี้ผมมาสัมผัสด้วยตัวเองผมพูดมานี่จากใจจริงแล้วก็จากหมวกผู้ประกอบการจริงๆว่า ถ้าคุณมา ผมเชื่อว่า คุณจะได้อะไรกลับไป แล้วก็ผมเชื่อว่า อย่างน้อยมุมมองที่คุณได้ มันเหมือนกับ คำพูดของอาจารย์น่าจะอาจารย์นิธิถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีหนังสือ2ประเภทบนโลก ประเภทแรกคืออ่านแล้วก็เฉยๆ ประเภทที่2คืออ่านแล้วคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมว่า พื้นที่อีสานในปัจจุบันนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประเภทที่2ได้คุณมาแล้วคุณกลับไป คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดหรืออาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็ได้ครับ
ลำดวน
เป็นไงคิวแน่นๆ เป็นไงล่ะ
สมใจยัง
ก็คิวแน่นแน่นมาก
พี่อยากควงน้อยมา
เรามองว่าเราไม่ได้อยากพูดอีสานในบริบทแค่อีสานแต่เราเชื่อว่าโดยทรัพย์สินด้วยความพร้อมของผู้ประกอบการใดๆต่างๆอีสานสามารถส่งออกในระดับ global ได้ก็เลยตั้งใจทำธีมนี้ขึ้นมา
ชูเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อให้มันไปด้วยกันกับเวที main stage
คือเราก็เห็นโอกาส ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเราเองแต่ว่าเห็นโอกาสสำหรับประเทศด้วย อยากส่งเสริมผู้ประกอบการในอีสานอยากสร้างสปอตไลท์ให้เกิดขึ้น
ก็จังมันเฮ็ด กันได้ โอ้ย
เนี่ยถ้าเกิดเรามาคิดร่วมกันแล้วยิ่งเป็นยุทธศาสตร์ภาครัฐด้วยทำแล้วมันมีพลังมากกว่าที่คิดเองใช่ไหมครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
สื่อยินดีอยู่แล้วเพียงแต่บางทีเราต้องการคนมาไกด์นิดนึงซึ่งเดี๋ยวอาจจะทำงานกันต่อ
รวมซ้อนไอ้รวมซ้อนรวม
ไม่ได้ไกลครับ
ครับอยากให้เดินทางมาเจอกันนะครับแล้วมาม่วนกันนะครับ
ลำดวนต้องนอนร้องไห้สะอื้นทุกวันทุกคืนสะอื้นรำไห้ ลำดวนละลาย รีบกระจายร่วงเพ